วันนี้เรามาอยู่ที่งานรวมพลคนโชว์เหลือ มาดูกันครับว่าลูกค้า Hilux Revo ตัวจริงนั้น จะใช้งานหนักแค่ไหน ประหยัดน้ำมันจริงหรือไม่ พิเศษสำหรับลูกค้าวันนี้ รับฟรีไปเลย เสื้อ Hilux Revo จำนวนจำกัด
พี่ใช้ Revo มานานแค่ไหนนะครับ
ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ
เรื่องการประหยัดน้ำมันนี่เป็นไงบ้างครับ
ประหยัดดีครับน้ำมัน
ลูกค้าใช้รถมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วครับ
แล้วการประหยัดน้ำมันนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็น้ำมันเต็มถังก็วิ่งได้นานอยู่ครับ สองร้อย กิโลทุกวันก็ประมาณ สอง อาทิตย์เติมครั้งหนึ่งครับผม
พี่ใช้รถ Hilux Revo มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ด้านการประหยัดน้ำมันนี่ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดค่ะ
เรื่องความแรงความประหยัดน้ำมันนี่ Revo เป็นไงบ้างครับ
คิดว่าถ้าเทียบ ซี ซี นะสมมติว่า สองพันห้าร้อย ด้วยกันสู้ Revo ไม่ได้แล้วก็ประหยัดน้ำมันดีกว่าชอบมากๆ
อยากเป็นเจ้าของรถกระบะที่ทนแรงประหยัดที่สุด Hilux Revo รอคุณอยู่